ต้องบอกเลยนะคะว่าเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ ไอ จี ค่ะในการเพิ่มไลค์รูปภาพนะคะ และขั้นตอนการทำเนี่ยทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านแน่นอนนะคะ แถมการันตีค่ะว่า หนึ่ง นาทีนะคะ ยอดไลค์รูปภาพขึ้นแน่นอน นอกจากนี้นะคะ วิธีนี้เนี่ยยังถูกต้องตามหลักของ ไอ จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งหรือว่าโดนแบนเลยค่ะ รับรองนะคะปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนเทคนิคการเพิ่มไลค์รูปภาพใน ไอ จี กันค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์ ปั๊ม follow นะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาใช้บริการปั๊มไลค์รูปภาพ ไอ จี แบบบัญชีคนต่างชาติกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินถามอะไรก็ตอบไปตามนั้นเลยนะคะ และนี่ก็คือราคาโปรโมชั่นไลค์รูปภาพ ไอ จี แบบบัญชีคนต่างชาตินะคะทุกคน เริ่มต้นนะคะ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ สูงสุดเนี่ยก็คือ สามหมื่น ไลค์เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ หนึ่งพัน ไลค์ค่ะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่ายอดเนี่ยจะขึ้นจริงไหม ขั้นตอนต่อไปนะคะ แอดมินเขาจะขอให้เราเนี่ยแคปภาพ ไอ จี ไปให้นะคะ แคปข้างหน้า ไอ จี หรือจะส่งเป็นลิงก์ ไอ จี ก็ได้ ขั้นตอนก็คือไปเปิดหน้า ไอ จี ของเราขึ้นมาค่ะ เลือกภาพที่ต้องการจะทำปั๊มไลค์มาหนึ่งภาพค่ะ กดคลิกเข้าไปนะคะ จะเห็นรูปสามเหลี่ยมด้านล่างขวามือกดตรงนั้นค่ะ กดคำว่า copy link ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้แอดมินแบบในแชทเลยค่ะ ยอดเริ่มก็คือศูนย์ไลค์นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการจ่ายเงินค่ะ แอดมินจะส่งข้อความแบบนี้มาให้นะคะ พร้อมรูปภาพสองรูปค่ะ จะเป็นภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงิน โอนเงินเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนี้เขาจะเริ่มทำงานให้เราเลยทันทีค่ะ กลับมาที่ ไอ จี ของเรานะคะ ให้เรา refresh หน้าจอรอระบบขึ้นเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่ายอดไลค์ของเรานะคะ ขึ้นไปอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสอง ไลค์แล้วค่ะ จากเริ่มต้นศูนย์ไลค์นะ ก็คือยอดเนี่ยขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ สังเกตเห็นได้เลยนะคะว่ายอด ไอ จี เนี่ยขึ้นแบบต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีแผ่วเลย ระบบเขาเนี่ยดีจริงๆค่ะ และแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์รูปภาพ ไอ จี ของเรานะคะ ก็ขึ้นครบตามที่เราซื้อแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์รูปภาพ ไอ จี นะคะ จากคลิปเนี่ยก็จะเห็นแล้วเนาะว่าจำนวนไลค์รูปภาพของเรานะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะร้านนี้ทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอนนะคะ หากคนไหนสนใจอย่ารอช้า รีบทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ สายปั๊ม follow รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ มีแอดมินเนี่ยคอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลยนะคะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ